เฟนครับ Official
โอเคก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับโต้ Alices นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองสร้างสรรสิ่งของต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยตามแอป TikTok กันนั่นเองค่ะ ซึ่งแอป TikTok เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแอปที่โต้สนใจมากๆเลยเนาะ เพราะในนั้นเนี่ยก็จะมีเหล่าครีเอเตอร์ Minecraft ต่างๆมากมาย คิดอะไรแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ challenge กระโดด หรือไม่ว่าการสร้างสิ่งของนั่นเองค่ะ ยิ่งวันนี้เนี่ยโต้จะสร้างตามใครบ้างเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยนะคะ โอเค หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปแรกไปนะคะ ก็คือการสร้างอควาเรียมนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นของคุณล็อบบี้นั่นเองนะคะ โอ้โห แล้วก็สร้างได้สวยงามมากๆเลย วันนี้โต้ก็จะลองมาทำตามดูนั่นเองนะคะ อย่างแรกก็คือฉันไม่ได้สควอตค่ะ ทำเป็นแบบนี้เนาะ ทำเป็นวงกลมตรงนี้ ชึบ น่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เออ ใช่เหรอ เริ่มไม่แน่ใจแล้วสิ <laughs> อ๋อ เขาทำอีกด้านหนึ่งทุกคน โอ้โห ยังไม่ทันเริ่มเลยค่ะ ก็เริ่มทำผิดแล้ว เขาทำแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ ให้มาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ส่งขึ้นสองบล็อกนั่นเองค่ะ เพื่อจะให้เราเนี่ยทำบันไดได้เป็นแบบนี้ เอ่อ ต้องเป็นบันไดแบบกลับลงนะทุกคน เออ ยังไงดี ตรงนี้ด้วยกัน นี่ต้องเป็นบันไดแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วพอทำได้อย่างนี้เนี่ยก็ทำไว้รอบๆเหมือนเดิมเลยเนาะ อึ๊บ อย่างนี้ค่ะ พอเราทำไว้รอบๆเนี่ย แล้วก็ต้องไปปิดด้านบนอีกทีนะ ด้านบนเราก็ต้องขึ้นไปปิดอีกขั้นหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วพอเราปิดด้านบนอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาที่มันเป็นบล็อกไฟเนี่ยค่ะ เราจะใช้เป็น sea lantern แทนนะคะ ให้เราวางแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราวางน้ำตรงนี้ เอ่อ วางน้ำตรงกลาง อย่างนี้นะคะ แล้วก็วางตรงมุมแบบนี้ พอได้น้ำที่มุมแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ให้วางน้ำที่มุมตามนี้เลย แบบนี้นะคะ แต่ แต่โต้จะบอก เอ่อ อุปสรรคอย่างหนึ่ง คือเท่าที่ดูนะคะ คุณล็อบบี้น่าจะทำกับ Minecraft ในคอมนะคะ ซึ่ง Minecraft ในคอมเนี่ย มันไม่ทะลักแบบนี้นะทุกคน เออ แล้วโต้ทำยังไงดีล่ะ โต้ก็เลยจัดการแก้ด้วยการ <laughs> ทับกีฟนะคะทุกคน ทับกีฟอลิสนะคะ อ่า แล้วก็เป็น barrier นั่นเองนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบล็อก barrier ก็จะทำให้ เอ่อ น้ำพวกนี้เนี่ยไม่สามารถทะลักออกมาได้นั่นเองนะคะทุกคน ก็ทำแบบนี้เลยเนาะ ปึ๊บ ปิดไว้รอบๆแล้วกัน น้ำจะได้ไม่ทะลักออกมานะคะ แดน แล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ พอเราได้ออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการตกแต่งด้วยแถบดอเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้โห เอาจริงๆเนี่ย ก็เป็นอควาเรียมที่ดูสวยงามอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนแหละ ไม่อยู่ด้วยนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่อาจจะมีผิดพลาดอยู่ตรงที่แบบว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นใน Minecraft บนคอมเนาะ ก็เลยแบบว่าอาจจะมี object บางส่วนที่ Minecraft บนมือถือไม่สามารถทำเหมือน Minecraft บนคอมได้นั่นเองค่ะ นี่ อควาเรียมก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปใส่น้องปลาสักนิดนึง เอ่อ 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 ขอทุบตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการเข้าไปใส่หญ้าแล้วก็ใส่ปลาสองตัวอะ ปลาตัวหนึ่งอะ ปลา ปลาตัวที่สองอะ เออ เลิศ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ โอเค ขึ้นมาแล้วก็ปิดด้วย sea lantern นะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็แลดูเป็นอควาเรียมมากเลยนะคะ จากคลิปคุณล็อบบี้นั่นเองเนาะ สวยงามมากๆเลยอะ ถ้าเป็นตามนี้นะคะ ก็เอาสามารถเอาไปตกแต่งในบ้าน Minecraft ของเราได้เลยนั่นเองนะคะ อืม สวยงามมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สิ่งของชิ้นถัดไปกันดีกว่าค่ะโอเค ทุกคนก็คงจะได้เห็นคลิปแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปจากคุณร็อบบี้เหมือนเดิมเนาะ โดยเขาให้โจทย์ก็คือเป็นบ้านที่สูงแค่ เอ่อ จะพูดยังไงดี เป็น เป็นบ้านที่สูงแค่หนึ่งบล็อก ซึ่งถ้าเป็นตัวปกติ Minecraft ของเราไม่สามารถเข้าได้นะคะ แต่ด้วยกลไกต่างๆเนี่ย คุณร็อบบี้สามารถทำให้เราอาศัยอยู่ในบ้านที่สูงเพียงหนึ่งบล็อกได้ค่ะ งั้นเรามาลองสร้างกันเลยเนาะ ก็คืออย่างแรกนะคะ ให้เราขุดหลุมเป็นเก้าคูณเก้านะคะ แล้วก็ขยายออกมาอีกบล็อกหนึ่ง ก็จะได้เป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็ทำการเอาบล็อกที่เราชอบเนี่ยอุดลงไปนะคะ ต่อมาเนี่ยก็ใช้เตียง แล้วก็ เอ่อ ใช้ เอ่อ ถังน้ำให้หมดนั่นแหละค่ะ หญ้านะคะ แล้วก็พรวนดิน แล้วต่อไปเนี่ยก็วางโต๊ะคราฟ เตาตรงนี้นะคะ แล้วก็วางเจ้าปลาลงไปหนึ่งตัวตรงนี้ หลังจากที่เราวางเจ้าปลาไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ย จากนั้นนะคะ ก็ให้เราวางสิ่งที่เรียกว่ากล่องนั่นเอง ซึ่งกล่องเนี่ยจะต้องวางไว้ข้างๆเตียงตรงนี้นั่นเองนะคะ อย่างนี้เลยเนาะ อึ๊บ โอเค เราก็จะได้ที่บ้านที่เป็นลักษณะประมาณแบบนี้นั่นเองนะคะ โต๊ะอาจจะทำไม่เหมือนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราตีขึ้นมาหนึ่งบล็อกแบบนี้ พอเราได้หนึ่งบล็อกแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทำการนำบล็อกหนึ่ง เอ่อ เป็นบล็อก slab ของ dark oak เนี่ย แปะไว้ตรงนี้นะคะ โดยความรู้สึกของโต้เนี่ย น่าจะเอาไว้เพื่อไม่ให้เจ้าน้องปลาเนี่ยกระโดดออกมา น่าจะเป็นประมาณนั้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราได้วางบล็อก slab ไปแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็ไปตาม เอ่อ เจ้าบล็อกไม้ dark oak นะคะ เอามาทำเป็นหลังคานั่นเอง ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าโต้ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดอะนะ ก็จะได้เป็นรู้สึกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทำอย่างนี้ ตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ ให้มันเป็นหลังคาอย่างนี้นี่เอง อ่า ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ โต้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า น่าจะถูกแหละ อึ๊บ น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็แปะไม้โอ๊ก รอบๆด้านเลยค่ะ แปะไม้โอ๊กด้านบนด้วยนะคะ โอเค พอหลังจากเราแปะไม้โอ๊กแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราขุดตรงนี้ แล้วก็นำสิ่งที่เรียกว่าบล็อกใบไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าบล็อกใบไม้เนี่ยนะคะ เราจะเอามาตกแต่งให้มันดูสวยงามนั่นเองเนาะ รอบนี้ต้องขอเน้นเป็นบล็อกจัง บล็อกไม้ jungle ละกัน เพราะมันดูมีอะไรแล้วก็ดูมีมิติมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นั่นเอง โอเค พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเข้านะคะ จากที่โต้ดูคลิปของคุณร็อบบี้มานั่นเองเนาะ ก็วิธีการเข้าง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องใช้แผ่นสแลบแผ่นหนึ่งแปะไว้ตรงนี้นะคะ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ปะ เอ่อ ตรงนี้ค่ะ ใช่หรือเปล่า หรือตรงนี้ อ่ะ แผ่นสแลบแปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่กดตรงนี้ เอ๊ะ เอ่อ ที่กดอยู่ไหน ลูก อ่ะ เดี๋ยวหาเอง เออ เฮ้อ เออ ปุ่มกดอยู่ไหนอะ ฮัลโหลลูกแม่ ปุ่มกดแม่หายไปไหนลูก แม่ต้องการใช้หนูตอนนี้นี่ไง เจอละ โอเค ปุ่มกดวางไว้ที่พื้นตรงนี้นะคะ เออ ไม่ได้อะทุกคน <laughs> อ๋อ โต้รู้แล้ว โต้ว่าโต้ทำผิดนะคะ แผ่นน่ะมันต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ไอ้ เจ้าแกะจะเข้าได้ไง พอหลังจากที่แผ่นเราอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้พับขึ้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดปุ่มกดตรงนี้ เจ้าแผ่นเนี่ยก็จะดันเราลงมานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อ คือโต้จะอธิบายยังไงดี ที่โต้ไม่สามารถเข้าได้เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นระบบกับเฉพาะ Minecraft ในคอมนะคะ ถ้าเรากดแผ่นตรงนี้ลงปุ๊บ เราจะสามารถลงเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้นั่นเอง อ่า ก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน โต้อาจจะสร้างได้ไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าโต้ลืมเก็บรายละเอียดใต้บล็อกเจ้าพวกนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ สวยงามมากๆเลย เอาจริงๆเป็นบ้านที่ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซอมบี้ไม่สามารถเกิดได้ด้วยนั่นเอง โอ้โห ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองเอาไปสร้างตามนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยโตชอบมากๆเลย ยังไงก็ไปดูคลิปถัดไปกันดีกว่าค่ะ โอเค ทุกคนคงจะได้ดูคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โตจะบอกว่าอันเนี้ยน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โตไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกันใน Minecraft นั่นเองนะคะ นั่นก็คือการทำทีวีให้เหมือนทีวีที่มันกำลังเสียอยู่นั่นเอง ซึ่งเจ้าทีวีที่กำลังจะเสียอยู่เนี่ย ก็คือแบบเจ้าทีวีที่มันแบบว่าไม่มีสัญญาณหรือว่าเอฟเฟกต์ในคลิป YouTube ต่างๆที่ทุกคนเคยเห็นที่เหล่าเกมเมอร์ชอบทำอะค่ะ จะเป็นประมาณนั้นนั่นเองเนาะ อย่างแรกเนี่ยก็ให้เรานะคะ ขุดบล็อกลงมาตรงนี้ แล้วก็ใส่บล็อก soul sand ก่อนที่จะใส่น้ำเข้าไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าบล็อกน้ำตรงนี้เนี่ย ก็จะทำให้ เอ่อ เป็นฟองสบู่ขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองนะคะ หลังจากที่เป็นฟองสบู่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ให้เราใช้ trapdoor ขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองค่ะ แล้วหลังจากที่เราใช้ trapdoor เสร็จแล้ว ให้เราทำอะไรเหรอคะ ก็ให้เราเนี่ยเลือกเจ้าทรายหลากสี เอามาใส่ไว้ให้มันเหมือนทีวีจอเสียนั่นเอง ซึ่งโต้ก็จะเลือกมาแค่บางสีเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เลือกทุกสีเนาะ โอเค ก็ลองใส่ลงไปเลย อ้าว ทำไมได้อ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่านะคะ โอเค ทุกคนโต้รู้สาเหตุที่มันไม่ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่บล็อกลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยใส่น้ำลงไปตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่เจ้าทรายเนี่ยขึ้นไปบนที่สูงๆ เราก็จะได้ทรายออกมาเป็นลักษณะนี้ที่มันเด้งกับน้ำนั่นเอง โอเค หลังจากที่ได้ทรายที่เด้งกับน้ำแล้วนะคะ ก็ใส่ทรายเนี่ยลงไปให้มันเยอะๆเลย ใส่ไปหลายๆสีเลยนะคะ เพื่อให้มันเนี่ยเหมือนทีวีจอเสียนั่นเองเนาะ นี่ก็ใส่เข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะให้อารมณ์รู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าทีวีเนี่ยกำลังจอเสียอยู่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราใช้บล็อก เอ่อ เจ้าบล็อกแผ่นสแลบเนี่ยนะคะ เอ่อ แปะไว้ตรงนี้ ปุ๊บ ใช้บล็อกพิสตันนะคะ แปะไว้นะคะ เพื่อจะให้มันรู้สึกแบบว่า มันต้องดันอะ มันต้องดันเจ้าบล็อกตัวนี้มานะคะ นี่ เรียบร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเจ้า เอ่อ แผ่นสแลบเลย อึ๊บ เอ๊ะ ทำไมแปะไม่ได้ เอ้ย ตรงนี้นั่นเองค่ะ เฮ้ย นี่ อย่างนี้นั่นเองค่ะทุกคน มันก็จะดูคล้ายๆเหมือนกับว่าทีวีที่จอเสียอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าตรงนี้เนี่ยโตชอบไหม โตชอบมากๆในความคิดสร้างสรรค์เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโมนั่นเองนะคะ ที่ได้คิดทีวีจอเสียตรงนี้ออกมา ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยค่ะ โอเค ยังไงเนี่ยเราก็ไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะคะ โอเค หลังจากดูแล้วนะคะ วิธีการสร้างเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยที่เขาสร้างให้เราดูเนี่ยก็คือน้ำพุนั่นเองนั่นเองนะทุกคน มันคือน้ำพุค่ะ ซึ่งน้ำพุตรงนี้นะคะ สร้างคุณโดย คลิปพายเดอะฟ็อกนั่นเองนะคะ คลิปปี้เดอะฟ็อกนั่นเองเนาะ โอเค เราจะมาสอนสร้างกันดีกว่าค่ะ วิธีการสร้างก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือขุดบล็อกลงไปอย่างนี้นะคะ ให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นแบบว่า สามคูณสาม แล้วก็เพิ่มบล็อกให้มันเป็น สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ นี่ให้มันกว้างออกมาอย่างนี้เลยเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเค พอมันกว้างออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ให้เราขุดเป็นชั้นลงไปแบบนี้ อ่า แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเจ้าบันไดดี เอ่อ พูดง่ายๆก็คือเจ้าบันไดอะค่ะ เอามาวางอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายแบบเลยนะคะ นี่ ซึ่งโต้เนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ เอ่อ จะพูดยังไงดี โต้ก็จะใช้เป็นแบบว่าเจ้าบล็อกตะไคร่นั่นเองเนาะ หลังจากที่เราได้เจ้าบล็อกตะไคร่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราสร้างเป็นเสาขึ้นมา ให้มันสูงพอประมาณระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งน้องด้วยสิ่งนี้ค่ะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อขึ้นมาอีก เอ่อ ต่อขึ้นมาอีกตึกหนึ่งนะคะ โต้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไร แต่ต่อมาอีกตึกหนึ่งอะทุกคน นี่พอ พอเราต่อออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้น้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ เออ หลังจากนั้นก็เอาน้ำวางเอาไว้ค่ะ อย่างนี้เลย นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทุบออกค่ะ ทุบตรงนี้ โอเค และตรงนี้เนี่ยเราก็วางน้ำใส่ให้เต็มเลยนั่นเองนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะคล้ายๆแบบว่าน้ำพุน้ำตกของเราและ นี่เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ พอเราวางเต็มเนี่ยก็ให้ทุบบล็อกจากตรงนี้ลงมา เราก็จะได้น้ำพุนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราได้น้ำพุแบบนี้นะคะ เราก็เติมเจ้าแลนเทิร์นลงไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยโตอยากเอาไปแต่งหน้าจอ ไม่ใช่แต่งหน้าจอสิ เอาไปแต่งหน้าบ้านได้ไหมครับของโตเลยนะคะ แต่ตรงนี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่าหน้าเจ้าหน้าจอทีวีเนี่ย เหมือนจริงมากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนจริงจนโตแปลกใจนะเนี่ย อ่า โอเค ยังไงเนี่ยเราก็ไปดูคลิปสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ โอเค ไปกันบ้างนะคะ ดูคลิปสุดท้ายไปนั่นเองเนาะ คลิปสุดท้ายนี่คือแบบเล่นใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างห้องเด็กกันนั่นเอง อย่างแรกเนี่ยก็ให้เราวางเจ้าเตียงไปอย่างนี้นั่นเองนะคะ หลังจากที่วางเตียงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยใช้ trapdoor แต่ขอเน้นย้ำนะคะ ให้เป็น trapdoor ของอาคาเซียนั่นเองนะคะ trapdoor ของไม้อาคาเซียเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือน อ่า เป็นตะแกรงเกียงเหล็ก ผู้สร้างนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็เลยใช้เจ้าไม้อาคาเซียนั่นเองมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนได้มีเตียงเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าน่ารักไหม มันน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณโมรายูเรานั่นด้วยนั่นเองนะคะ ที่ได้ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมานั่นเอง หลังจากเราได้เตียงเนี่ย ก็ต้องมาทำชั้นวางของนั่นเองค่ะ ซึ่งชั้นวางของของเขานะคะ ก็ใช้เป็นเก้าอี้แบบนี้นั่นเอง เอามาซ้อนๆกันหลายๆชั้น ก็จะออกมาคล้ายๆลักษณะของชั้นวางของนั่นเองนะคะ โอ้โห ซึ่งเป็นอะไรที่ create มากๆเลยค่ะทุกคนก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆอ่ะ โอ้ เหมือนชั้นวางของแบบสไตล์หรูๆอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างเจ้าต้นไม้กันนะคะทุกคน ซึ่งเจ้าต้นไม้เนี่ยก็จะใช้เป็นบล็อกคอนกรีต แล้วก็ เอ่อ จะพูดยังไงดี บล็อกคอนกรีต แล้วก็บล็อก ก็บล็อกคอนกรีตอะทุกคน แต่ว่าแค่มีสีน้ำตาลกับสีเขียวนะคะ ส่วนพื้นตรงนี้เนี่ยโต้จะใช้เป็นสีเหลืองนั่นเองเนาะ โอ้โห เหมือนแบบว่า เราได้ออกไปวิ่งเล่นในโลกกว้างจริงๆนะเนี่ย แบบมีรูปภาพแปะตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีเจ้าขนแกะปูเป็นพรมสีชมพูเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งมันสวยมากๆเลย โต้ก็เลยเอามาปูเหมือนกัน แต่ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปเนี่ย ทุกคนจะเห็นเจ้าน้องหมาตัวหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าโต้จะไม่ใช้เจ้าน้องหมาค่ะทุกคน เพราะโต้จะใช้เหล่า Among Us นั่นเอง ซึ่งเหล่า Among Us เนี่ยโต้จะเอามาเป็นแบบเฉยๆเนาะ เอา เอา เอาเป็นตัวฝ่ายดีแล้วกัน เอามาแบบว่าน่ารักน่ารักเลยนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวโต้ขอเรียกแป๊บนึงนะ นี่อ่ะมีน้องสี่ตัว อ่ะสีแดงตัวหนึ่ง อ่ะค่าสีเขียวตัวหนึ่ง สีเหลืองตัวหนึ่ง สี เอ่อ สีฟ้าตัวหนึ่ง เอ้ย สีน้ำเงินตัวหนึ่ง เนี่ยน่ารักมากๆเลยทุกคน เหมือนห้องเด็กจริงๆเลยอ่ะ เพราะเราใช้เรา Among Us มาแทนนั่นเองนะคะ เฮ้ย น่ารักจริงๆนะเนี่ย เรายิ่งตัวสีเหลืองเนี่ยออกมาเป็นตัวเด็กเนี่ย น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างนะคะ สำหรับคลิปที่โตสร้างตาม TikTok ในวันนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โตด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยโตก็ต้องขอลาไปก่อนนั่นเอง บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ ไปละค่ะ ยุ่ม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 